สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลสัตว์ชนิดหนึ่งกันนะครับ ทั้งน่าเกรงขามแล้วก็น่าทึ่งมากๆเลย ก็คือแรดนั่นเองครับ จากข้อมูลที่เรามีนี้ก็ครอบคลุมหลายแง่มุมเลยนะ ตั้งแต่ลักษณะภายนอก พฤติกรรม ไปจนถึงสถานะปัจจุบันที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วง เรามาดูกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง เริ่มกันที่รูปร่างหน้าตาก่อนเลยนะครับ แรดนี่คือตัวใหญ่จริง ๆ นะครับ
ค่ะ ใหญ่มาก
สูงได้เกือบ 2 เมตรเลย หนักก็หลายตัน
ใช่ค่ะ 2-3 ตัน หรืออาจจะมากกว่านั้นในบางชนิด
ตาเขาจะเล็กนิดเดียวนะครับ แต่ปากงุ้มๆ แล้วก็ โอ้โห หนังนี่หนามาก
ค่ะ หนาจริง ๆ บางชนิดนี่ดูเผินๆ เหมือนใส่ชุดเกราะเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เหมือนชุดเกราะเลย
แต่ถ้าพูดถึงสิ่งที่เด่นที่สุดเลยนะคะ ก็คงหนีไม่พ้นนอ หรือฮอนที่จมูกเขานะคะ
ครับ นอแรดนี่เอง
ซึ่งเรื่องนอเนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็คนอาจจะเข้าใจผิดกันเยอะเหมือนกัน
อ๋อเหรอครับยังไงครับ
คือนอแรดเนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่กระดูกนะคะ
อ้าว ไม่ใช่กระดูกเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ แต่มันคือเคราติน
เคราติน
ค่ะ เคราตินแบบเดียวกันกับเส้นผมหรือเล็บมือเล็บเท้าของเรานี่เอง
โห เหมือนเล็บเราเลยเหรอครับเนี่ยไม่น่าเชื่อ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ขนที่มาอัดแน่นกันอย่างที่เคยบางตำราเคยว่าไว้นะคะ แล้วนอเนี่ยบางทีก็ยาวได้เป็นเมตรครึ่งเลยนะคะ ใช้เป็นอาวุธป้องกันตัว
เม็ดครึ่ง
ค่ะ แล้วก็มีทั้งแบบนอเดียวแล้วก็สองนอแล้วแต่ชนิดไปค่ะ
โห แค่รู้ว่าเป็นเคราตินเหมือนเล็บนี่ก็ทึ่งแล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าไอ้สิ่งนี้แหละที่กลายเป็นปัญหาใหญ่ให้แรดเลย แล้วพฤติกรรมล่ะครับ เห็นตัวใหญ่ๆแบบนี้มีอะไรพิเศษอีกบ้างครับ
อืม แรดนี่เขาไม่มีต่อมเหงื่อนะคะ
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะชอบไปแช่โคลน แช่ปลักอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เพื่อระบายความร้อน
ใช่ค่ะ ระบายความร้อนแล้วก็ช่วยป้องกันพวกแมลงรบกวนได้ด้วย
อ๋อ เข้าใจได้ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเขาจะหากินตอนกลางคืนนะคะ กลางวันก็จะพักผ่อนมากกว่า
พักผ่อนนี่คือนอนเนี่ยเหรอครับ
ค่ะ ก็อาจจะนอนหรือบางทีก็ยืนหลับก็มีค่ะ
ฮะ ยืนหลับได้ด้วย แปลกดีครับ แต่ที่น่าแปลกใจอีกอย่างคือ สัตว์ตัวใหญ่ขนาดนี้ แต่กลับมีจุดอ่อนเรื่องสายตาใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก คือสายตาเขาแย่มากจริงๆ
แย่ขนาดไหนครับ
ก็คือมองเห็นได้ไม่ไกลแล้วก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่ว่านะคะธรรมชาติก็ชดเชยด้วยประสาทสัมผัสอย่างอื่น คือประสาทรับกลิ่น กับหู
อ๋อ จมูกกับหูดีเยี่ยม
ค่ะ ดีเยี่ยมเลยเฉียบคมมากๆ ซึ่งไอความต่างตรงเนี้ยแหละค่ะ ที่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะ ที่ทำให้แรดดูแบบว่ามีนิสัยค่อนข้างฉุนเฉียวง่าย
อ๋อ เพราะว่า
คืออาจจะตกใจหรือรู้สึกว่ามีภัยคุกคามจากเสียงหรือกลิ่นที่ได้ก่อนที่จะมองเห็นชัดๆนะคะ
เข้าใจเลยครับ เหมือนเป็นการป้องกันตัวไว้ก่อน เตรียมพร้อมไว้ก่อน ซึ่งก็น่าเสียดายนะครับว่า การป้องกันตัวจากสัตว์อื่นอาจจะพอทำได้ แต่จากมนุษย์นี่สิ สถานการณ์ปัจจุบันของแรดเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งเลยค่ะ
ครับ
คือปัจจุบันเนี่ยทั่วโลกเหลือแรดอยู่จริง ๆ แค่ 5 ชนิดเท่านั้นเองนะคะ
แค่ 5 ชนิดเองเหรอครับ
ค่ะ ในแอฟริกา 2 ชนิด แล้วก็ในเอเชียอีก 3 ชนิด แล้วทุกชนิดเลยนะคะ จัดอยู่ในสถานะที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งยวดแหละ
โห ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งยวดทุกชนิดเลย
ใช่ค่ะ แล้วศัตรูตัวฉกาจที่สุดก็คือมนุษย์เรานี่แหละค่ะ
หลักๆ ก็คงเป็นการล่าเพื่อเอานอใช่ไหมครับ ไอ้ที่เราเพิ่งคุยกันว่าเป็นเคราตินเหมือนเล็บเนี่ยนะ
มันน่าเศร้านะคะ แต่มันคือเรื่องจริงค่ะ ความเชื่อที่ฝังรากลึกมานานโดยเฉพาะในตำรับยาแผนโบราณบางอย่าง
อย่างเช่น
อย่างยาจีนบางตำรับนะคะ เขาเชื่อว่านอแรดเนี่ยมีสรรพคุณเป็นยาเย็นช่วยดับพิษไข้ได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งความเชื่อนี้ล่ะค่ะที่ทำให้เกิดการล่าอย่างหนักมาตลอด แม้ว่าตามหลักวิทยาศาสตร์จริง ๆ แล้ว มันก็คือเคราตินเหมือนผมเหมือนเล็บเราธรรมดาธรรมดานี่เอง
ฟังแล้วก็สลดใจจริง ๆ ครับ เปลี่ยนเรื่องมาดูเรื่องชื่อกันบ้างดีกว่าครับคำว่า Rhinoceros ที่เราเรียกกันเนี่ย มีที่มาที่ไปน่าสนใจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มาจากภาษากรีกโบราณเลยนะคะ
กรีกโบราณ
ค่ะคำว่า rhinos rhinos เนี่ยแปลว่าจมูก ส่วนคำว่า keras kraus แปลว่าเขาหรือนอ พอมารวมกัน rhinoceros ก็เลยมีความหมายตรงตัวเลยค่ะ ว่าจมูกเขาหรือจมูกมีนอ
อ๋อ ชี้ลักษณะเด่นไปเลย
ใช่ค่ะ ชัดเจนมาก
ส่วนในบ้านเราในภาษาไทยก็มีคำว่าระมาดด้วยใช่ไหมครับ ที่เคยเห็นในวรรณคดี หรือแม้แต่ชื่อสถานที่อย่างบางระมาดในกรุงเทพนี่เอง
ถูกต้องค่ะคำว่าระมาดนี่ก็มาจากภาษาเขมรนะคะ คือคำว่าระมาสออกเสียงรัวมาฮอ
อ๋อ มาจากเขมร
ค่ะ ซึ่งก็แปลว่าแรดเหมือนกัน การที่ยังมีชื่อสถานที่อย่างบางระมาดอยู่เนี่ยก็ทำให้เราสันนิษฐานได้นะคะว่าในอดีตพื้นที่แถบนั้น อาจจะเคยเป็นที่อยู่อาศัยของแรดหรืออาจจะเป็นกระซูก็ได้นะคะ
น่าสนใจครับ
อ๋อแล้วก็ยังมีอีกเรื่องค่ะ ในเทพปกรณัมของฮินดูเนี่ยแรดยังถือเป็นพาหนะของพระอัคคี เทพแห่งไฟด้วยนะคะ
โอ้ มีบทบาทในตำนานเทพด้วย
ค่ะ
ทีนี้กลับมาที่ 5 ชนิดที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน มีอะไรบ้างนะครับ ช่วยสรุปให้เห็นภาพชัดๆ อีกทีได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ก็แบ่งตามทวีปนะคะ จะได้เข้าใจง่ายๆ
ครับ ครับผม
ทางฝั่งแอฟริกาก็จะมีแรดขาวค่ะ อันนี้คือชนิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย แต่ก็ถูกคุกคามหนักมากเหมือนกัน
แรดขาวใหญ่สุด
ค่ะ แล้วก็มีแรดดำขนาดจะรองลงมาหน่อย แต่สถานะนี่คือวิกฤตใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งยวดเลยค่ะ
แรดดำวิกฤตสุด
ส่วนในเอเชียนะคะก็จะมีแรดอินเดีย อันนี้จะมีนอเดียว ผิวหนังจะเป็นรอยพับย่นๆ ชัดเจนเลย พบในแถบเอเชียใต้ค่ะ
ๆ ครับ แรดอินเดียนอเดียว
แล้วก็แรดชวา หรือบางทีก็เรียกแรดซุนดา ลักษณะจะคล้ายๆแรดอินเดียแต่ว่าหายากที่สุดในโลกแล้วค่ะตอนนี้
หายากที่สุดในโลกเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็น่าเศร้ามากคือสูญพันธุ์ไปแล้วจากไทยเรา
อ้าวสูญพันธุ์จากไทยไปแล้ว
ค่ะ และชนิดสุดท้ายคือกระสูหรืออาจจะเคยได้ยินชื่อแรดซุมาตราหรือแรดขน
กระซูแรดขน
ค่ะ เป็นแรดชนิดเดียวในเอเชียที่มีสองนอ แล้วก็มีขนปกคลุม ตัวจะเล็กที่สุดในบรรดาแรดทั้งหมด แล้วก็หายากมากๆเช่นกันค่ะ ในไทยเราอาจจะพอมีร่องรอยหลงเหลืออยู่บ้างบริเวณชายแดนภาคใต้นะคะ
โอ้โห กระซู่นี่เองที่เล็กสุดแล้วก็มีขน
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับ วันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมของแรดกันไปเยอะเลย ตั้งแต่ความยิ่งใหญ่ทางกายภาพ ลักษณะเด่นๆ พฤติกรรมที่น่าสนใจแล้วก็ สถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงจริง ๆ เรื่องการใกล้สูญพันธุ์เนี่ย
ใช่ค่ะ ก็สิ่งที่อาจจะอยากทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันต่อนะคะ ก็คือความขัดแย้งที่มันน่าเศร้ามากๆ ระหว่างความเชื่อที่สืบทอดกันมาเกี่ยวกับสรรพคุณของนอแรดที่กลายเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญให้เกิดการล่า
ครับ ความเชื่อเรื่องยา
ค่ะ กับอีกด้านหนึ่งคือความจริงทางวิทยาศาสตร์ ที่บอกเราชัดๆว่านอแรดเนี่ยก็มีองค์ประกอบไม่ได้ต่างจากเส้นผมหรือเล็บของเราเลย
ครับผม
การที่เราจะทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับความจริงข้อนี้ได้มากน้อยแค่ไหนมันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญดอกหนึ่งเลยนะคะ ที่จะช่วยให้เราหาทางอนุรักษ์สัตว์ที่ทั้งน่าทึ่งแล้วก็เปราะบางมากๆเหล่านี้ให้อยู่รอดต่อไปในโลกของเราได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นคำถามที่เราทุกคนอาจจะต้องช่วยกันหาคำตอบดูค่ะ
เป็นคำถามที่สำคัญมากจริง ๆ ครับ ต้องช่วยกันคิด ช่วยกันหาทางออกกันต่อไปนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนถ้ายังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ๆ ให้ดูทุกๆวันฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆฝากสนับสนุนช่องของผมด้วยนะครับ เรามีสินค้าดีๆ กดสั่งซื้อ ได้เลยนะครับ มีสินค้าดีมีคุณภาพให้บริการขอขอบคุณ FC ทุกๆ คนที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ๆ ที่ผมตั้งใจทำมาให้ดูก่อนใครขอขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ FC ฝั่งลาวด้วยนะครับ